พี่น้องอันนี้ก็กินบ่ได้ด้วยผักกูดแบบนี้พี่น้องมันจะเป็นคนเป็นคนแบบนี้ นี่ เต็มอยู่ กำลังออกจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้คือแบบกินไม่ได้ขนจะเต็มเลย เป็นคู่แฝดมันนะเพื่อนๆเยอะเลยวันนี้ กำลังออกพี่น้องเอ้ยเต็มป่าอยู่ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู้ขู่สุคนนะจ๊ะทั้งหมู่เก่าหมู่ใหม่มื้อนี้นิรมนต์กับพามาเก็บผักกูดอีกได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ผักกูดมีแต่งามๆบุบอวบเป็นอันพถึกฝนพี่น้องพังมันจะพังเรือกินเรือเก็บเลยมื้อนี้มีแต่กีบใหญ่ๆอย่างซี่อย่างซี่เลยพี่น้องไปหาไปเบิ่งว่าติดตามกันพี่น้องมื้อนี้นิรมนต์สิพอโม่เด้อมื้อนี้เว้าหลายเด้อคลิปสองสามคลิปมานี่สิเว้าหลายเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเพิ่นเห็นผักกูดมันมันใหญ่มันยาวมันกีบใหญ่เนาะพี่น้องเคิร์นหลายเอิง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 ใส่ผักกูดบ้าบอคอแตกอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ไปเฮาไปเบิ่งเฮาไปติดตามกันพี่น้องพูนน่ะเต็มอยู่ข้างหลังพูนอูหลัวอูหลัวเลยมื้อนี้หายเหนื่อยเลยไปเฮาไปเก็บกันพี่น้อง มาดื่มเอาแบบตุมๆก่อนพี่น้องแบบดูมดูบก่อนแล้วเราค่อยไปเก็บแบบยาวๆกัน ไปรวบกำรวบกำเท่าเดียว วันนี้นี่ละมุนเก็บให้หมูพี่น้องเลย เก็บให้เพื่อนอีกแล้วมันกีบเพื่อนเอ้ย มันจะกีบใหญ่ๆพี่น้องอ้วนรัวอ้วนรัวเลยเพื่อน มือนี่สิเว้าลายเด้อสองสามคลิปนี่สิลายเว้าลายเด้อพี่น้องเด้อมันจะอ่อนมันอ่อนซอดนี่แล้ว ใครบ่มักก็กดผ่านได้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย นี่ละมุนบ่ว่าอย่างดอกด่ารถพี่น้องเลย ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์เนาะทุกการรับชมเนาะพี่น้องเนาะนิรมนก็สิค่อยเอามาปรับปรุงเนาะพี่น้องเลย ในบางคลิปบางตอนนิรมนก็สิเว้าหลายหลายพี่น้องเลยเพราะนิรมนจะอ่อนผักกูดเนาะ อย่างน้ำตกกับปีนเวอร์พี่น้องเอ้ย แบบนี้มันยังกำหัวบ่ได้นะพี่น้อง คนก็เต็มอยู่ โอ้ ลายจะเจอกอได้ก่อนพี่น้องเอ้ย กำลังขึ้นก็มีแตกเต็ม กีบน้อยนี่แล้วมันบ่เอาแบบ กีบน้องกีบน้องพี่น้องก่อนน้องหัวอ้า ฟังเด้อกำหัวได้เนี่ย อันนี้ไว้ซะต้นมันบ่ใหญ่ นี่มันสิเลือกเอาแต่อันใหญ่ๆมันพี่น้องเลย ก่อหนึ่งก่อหนึ่ง อันซ้อน จะเอาอันใดก่อนพี่น้องเอ้ย ยาวนี่ขนาดเขาบริมาแค่สองสามมื้อเลยเนี่ย งามค่ะ นี่มันสิเลือกเอาดอกมัน สวยเลือกได้ค่ะวันนี้คุณเต็มสลุยสลีอยู่โอ้เก็บพี่น้องเอ้ยเอากุมาเก็บมาเนี่ย สิกลับให้เบิ่ง วาด มักกันสิเด้ออย่าด่ามาเด้อพี่น้องเอ้ยพักกันบริจักเอิดขึ้นคุกปี โพ่น เออ แหงเด็ดแหงแตกนี่ละมุนกับบริเด็ดคุกกอดอกพี่น้องเอ้ย ว้าเฮ้ย ด่าเด้อ อย่าด่ากันเด้อ <laughs> อ่อนซอนสวดสวด พวน เออ จะเอาอันใดก่อนพี่น้องเออ เสียงนกเสียงกาก็ได้ ธรรมชาติล้วนๆเนี่ย แม่มอนสิเลือกเอา ให้เขาใหญ่ เบิกเบิกพี่น้องนี่เราบนสิพาเบิ่งความงามมันสะก่อนเด้อบนนี้โอ้ย หลายจักเจ้าโกใดมันขึ้นเลยมันสะพังเต็มเลยเนี่ย โอ้ มาผู้ใดจะเอาไปกินก็ได้ วัวลัววัวลัวอยู่ โอ้ย พอมันขึ้นแล้วฮะผู้ใดจะอึด เต็มอยู่ โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ยขอเจ้ากอได้ก่อนแล้วพี่น้องมื้อนี้ โอ้แบตเตอรี่ข่อยก็สิเบิด อืม โพดโพดบักโม่บักแตง เจ้าคือมาออกหลายแท้ พวน กีบหนึ่งกีบหนึ่งบักไงบักไง <laughs> พี่น้อง โอ้ยมันค่อยม้วนเด้อมื้อนี้เด้อมาเด้อมาม้วนน้ำกันเด้อมาหักปัวหักปัวน้ำกันพู โอ้ทางพุ่นก็ได้พี่น้อง พาเลาะเบิ่งซะก่อน มันหลาย ว่า ผักกูดถือฝนพี่น้อง มันละสะพังเต็มเลยพุ่นน่ะ เฮ้อเฮ้อ มาเก็บน้ำกันเด้อสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย หลายคัก พุ่นน่ะพุ่นน่ะ นี่ละมนสอนพี่น้องอ่อนซ้อนงามๆอ้วๆพุ่นน่ะ พุ่นน่ะมาเก็บน้ำกันเด้อผักกูดหลายคักพี่น้องมันแตกมันถือฝนฝนมาเลยทั้งขึ้นทั้งขึ้นพี่น้องเอ้ย มามามาเก็บน้ำกันสุกูสุคน นี่ละมนเอาขู่มาพี่น้องเอ้ย เอาขู่มาเด้อมื้อนี้ค่ะ มามาเก็บน้ำกันนี่ เอ้ยพุ่นน่ะโอ้ยหักกำปัวกำปัวพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ยพุ่นน่ะ กอบักใหญ่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้ ทางเก็บสิทางกำเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ลายคัก โอ้เอาคุมาเก็บเด้อค่ะมือนี่ฮะ จะกีบใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย บอนซอดน้ำนี่ละมุนบ่นี่ นี่ตะกีบใหญ่ๆกอใหญ่ๆผักกูดถือโฟน ลึกพี่ลือโพดโพบักโม่บักแตงอันนี้ก็ได้ โอ้โอ้ เก็บแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ใครที่ด่าก็ด่าโลดเด้อพวกนี้ มันค่ะ ยืนงงในดงผักกูดยืนงงในดงผักกูดพี่น้องเอ้ยหลายคักหลายเน่อะไรหรือ <laughs> โอ้ยเต้นใส่เลยเด้อปะนี่ยืนงงในดงผักกูดยืนงงในดงผักกูดพูนพูนพูนเต็มอยู่พี่น้องโอ้ย ข่อยจะเอากอได้กอดมันบ้าบอเลยเด้อพวกนี้โอ้ย ป้าบอคอแตกแล้วพี่น้องเอ้ยม้วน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  เฮ้ยใครอยากด่าก็ด่าเลยเด้อมันสิเก็บผักกูดแบบนี้ว้ายมันคัก ลายคักเออ คุณน่ะพี่ตะกีบใหญ่ๆกอใหญ่ๆคุณน่ะ มาเด้อมาฮักปวดฮักปวดน้ำกันฮักปุฮักปุน้ำกันลูกนี่ ลายคักพี่น้องเอ้ย เอ้ย มีกูบ่อนเหยียบน้ำกระพี่ โอ้ย เก็บไปหมูแน่เก็บเข้าตู้เย็นไว้กินแล้ว เออ เดี๋ยวเดือนหน้าเมื่อบ้านเด้อพี่น้องเอ้ยจะบ่ได้มาเก็บให้เบิ่งอีกได้ปะเนี่ย เดือนหน้าเมื่อเมืองไทย ผักกูดเป็นที่เท่าเผื่อกลับมาจากไทยผักกูดเท่าปะหัว อันนี้รุ่นเท่าเลยล่ะพี่น้องเอ้ยคุณน่ะแซ่บเด้อแบบนี้ค่ะ เอ้ย พวน พวนจักสิเอากอใดก่อนโอ้ <laughs> ป้าบอคอแตกผู้เดียวเลยเด้อมื้อนี้เด้อ ม่วนกุ๊บพะยะค่ะ อ่อนอ่อนขนาดพี่น้องเลย อุลัวอุลัวเลยละเนี่ย สวยเลือกได้นะคะเบอร์กอนก็ได้พี่น้องโหดอ่ะ เอ้ยเอ้ยอยากเต้นอยากลำใส่ได้บ้านี่ เจ้าพงามแต่น้อฟังเด้อ ว้าย ทางผูกงาบตะมุตินี่ โอ้ก็จักจะเอากอใดกอดพี่น้องเอ้ย อ้อมข้างอ้อมเอวอยู่ คัก คักหลาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาบนนี้ก่อน โอ้ โอ้ เอาคุมาหน่วยเดียวถุงก็ไม่ได้เอามาได้พี่น้องเอ้ย เอาถุงเขียวมาอยู่มันหนักไอ้ถุงผ้านะ มาสิเก็บได้หลายอยู่บุ โอ้ยปวดพ่อของหมูแตง จักมันเว้าอย่างมาตีอีนี่ <laughs> เจ้าสิว่า ข่อยม่วนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ข่อยจะเอากอได้ก่อนพุ่นนะ มีทั้งกูดทั้งบกูด เอาไว้ให้มันใหญ่ซะก็สิมาเก็บเอาเธอนึงก่อนเมื่อพี่น้อง พู โอ้ วันนี้เราสวยเลือกได้เนาะเรา เก็บไปหมูน้ำแหน่เก็บไว้น้ำแหน่แล้วพี่น้องเอ้ย ยามหมูมีกินมานะโอ้ ผักแพงเด้อค่ะอยู่นอร์เวย์ ผักนอร์เวย์มันแพงเราก็ต้องเก็บพวกอย่างนี้แหละเนาะพี่น้องไปไว้กินเนาะ เก็บดึกเก็บดึกใส่คุนี่แล้ว <laughs> ฟังเด้อเนี่ย โอ้ยดูนะ ดูนะ โอ้นี่ดี โอ้ยม้วนคักพี่น้องม้วนกุ๊บอยู่ผู้เดียว ยอดอัวรัวอัวรัวเลยมันเนี่ย อืม มาได้แบบเคยสกิน นี่ดู โอ้นี่ก็ได้พี่น้อง โอ้โอ้โอ้ขีดใหญ่คักเลยพี่น้องเอ้ย นะ โอ้โอ้โอ้ ขีดปักใหญ่ปักใหญ่ โอ้ยพี่น้องลืมกดกล้องพุ่นนะ งามครับ ลืมกดกล้องเพื่อนๆเอ้ย งามแท้ๆนี่ กำลังอ่อนๆอัวรั่วอัวรั่วเลย นั่งพร้อมเหยียบพร้อม โอ้คนจะแซวกอได้ดอกพี่น้องเอ้ยม้วนซะม้วนแซวอยู่ นะ รถกันแล่นหลายๆมาเนี่ย รถแล่นหลายค่ะ เด้อ หวาน เออ มาได้ไหมมาเก็บน้ำกันเนี่ยหวาน อย่าด่ามาเด้อมันหลายไปจักอึดจักอยากกับพี่น้องมันโบโบตายดอกพักอันนี้ฮะ นี่มันก็บ่ได้เก็บคู่กอ โอ้ โอ้เขาจักเขาเจ้ากอได้ก่อนพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็พอทางนี้ มาเดี๋ยวมาฮักทื่นฮักทื่นเอาเนี่ย <laughs> หลายคัก โอ้ ลายเป็น หูเสียวกอได้ก่อนพี่น้อง กอนี่ก็ได้ เด้อ เด้อเด้อ โอ้ เหี่ยวดาก ตวด นี่เด้ นี่เด้ เอ้ย มันก็กีบบักไงพุ่นน่ะ โอ้ถ้าบ่มามื้อนี้นะพี่น้องเข้าปะเบิด เฮ็ดแต่งานเนี่ยเนาะฝนตกใส่สองสามมื้อฝนมันตกนี่ละบนก็เลยบ่มาเก็บ กอนี่ก็ได้พุ่นน่ะ โอ้ย เห็นมาตรงกลางมันยังอยู่ นี่ก็ได้ พี่น้อง ตักสิเอาบันไดก่อนนี่ละมนบ่ได้เอาเบิดคู่กอเด้อพี่น้องเอ้ยเห็นกำหวบกำหวบก็ได้ ลายคักมิตะโกใหญ่ๆพุ่นน่ะอัวหลัวอัวหลัวเลยมื้อนี้ กีบใหญ่ๆพี่น้อง คักขนาด มาม่วนนำกันเด้อมาหักผักกูดดังโปะดังโปะดังกวบดังกวบนำกันเด้อมื้อนี้ ลายคักพี่น้องเอ้ย งามงามงามเด้อมาเก็บนำกันเด้อนี่เด้อนี่พุ่นน่ะ อัวหลัวอัวหลัวพี่น้องเออ โอ้โอ้ย งามคักพุ่นน่ะก่อนก็ได้โอ้ นี่พี่ลือ ไปกีบใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย โคตรพวกบักโม่บักแตงฮักกระดังพรวดดังพรวดเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ อืม มันมันก็บ่ได้เอาเบิดกอพี่น้องมันบ่อึดบ่หวาดบ่ไหว อืม กีบนี่ก็โอ้กีบเป็นไงเป็นไง ม่วนคักพี่น้องเอ้ยเก็บผักกูดผู้เดียวโอ้หล่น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  อะไรสนอพี่น้องเลย เป็นวัดเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย ฝนตกสองสามมื้อมาเนี่ย มันก็ สนุกอะไรพี่น้องเลย ลืมกดกล้องอีกแล้วพี่น้องเลยคน ฟังเด้อฟังเด้อ ช่อน้อยพี่น้องมันไม่น้อยหรอกมัน กีบมันจากน้อยแต่ว่ามันก็ใหญ่อยู่ ยามมันมีกินมันก็ใหญ่อยู่ จะอ่อนคนงามพี่น้องอีก เมื่อยเก็บแล้ว หลายโพดโพ บักโมบักแตงพี่น้องเทถอดเสื้อใส่ หกลงเมื่อเด้อมือนี่ งามค่ะ โอ้ จะดามาเด้อพี่น้องโอ้แบตเตอรี่ก็สิเบิด โอ้ โอ้ ถือฝน ถือฝนพี่น้องเพิ่นจะพังเนี่ย บ่ได้มาสองสามมื้อเฮ็ดแต่ผักกูดสุบหลุบอยู่พี่น้องเอ้ย ทางพี่ก็พอทางพี่สิได้ถอดเสื้อใส่เด้อพี่น้องมื้อนี้ เออ ลายคักลายแน่ แม่นหมดพี่น้องเออ ที่นิลมนเคยบอกไว้ว่า นี่เขาเก็บไปสามสี่รอบเลยนะพี่น้องดอนนี่ค่ะ โอ้ ขึ้นไปโพ โอ้โอ้ยที่ถอดเสื้อใส่แล้วมื้อนี้ ลายคัก สวยเลือกได้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยหลายคัก หลายคักหลายแน่โอ้ย อันนั้นเราจะไม่เก็บมันนะเพื่อนๆเอาให้เขาตก เลือกได้เลยค่ะวันนี้พี่น้องเอ้ยผักกูดมันอึดบ่อยาก โอ้ย นี่ละมุนกันนั่งยากพี่น้องปวดหลัง เลิกงานมาเห็นผักกูด ถือฝนจะซี่เลยหายเหนื่อยเลยค่ะ เอ้ยสะพังเลย จะถอดเสื้อเก็บบ่มือนี่ เพราะว่า เรากลับไทยเราจะไม่ได้มาเก็บเดี๋ยวมันจะแก่ก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ นิรมนก็เลยทำแต่คลิปผักกูดก่อนช่วงนี้ นี่ ผักติ้วฝรั่ง มีทั้งอันกินไม่ได้อันกินไม่ได้เขาจะเป็นแบบนี้ นี่ งามคักพี่น้อง เบิงเบิงเบิงอ่า เราจะไปเก็บอีกก็ได้พี่น้องเอ้ย หลาย สวยเลือกได้เลยเราวันนี้ พี่น้อง โอ้ยเขาอ่อนนี่กันเลย อ้วนรัวอ้วนรัวเลยพุ่นน่ะกำ เออเพิ่นเด้อ อย่าด่ามาเด้อ เอ้ยพุ่นน่ะ กีบบักไงบักไงพี่น้องเลย โอ้ย คานมาได้บัดนี้ อ่อนซ้อนนะมันนี่กีบ กีบหนึ่งกีบหนึ่งโอ้ยพี่น้องเลย กรุบกรุบเลยได้เด้ งับลงไปในกรุบกรุบเลยอ่อนๆหัวๆแบบนี้นะ นี่เราก็พัดกระทะนึ่งใหญ่ๆกินผู้เดียวเอ้ยแซ่บไปสั่นเด้อค่ะ ถ้าญาติเมาก็พากันกินน้อยๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อไผ่ก็ได้ให้ลวกซะก่อน ลวกซะก่อนแล้วจังเอาไปพัดเอาไปแกงมันจะแซ่บผักอันค่ะ บางคนก็เหม็นเขียวถ้าคนยังกินบ่เป็นเขาสิเหม็นเขียวแล้วให้ลวกน้ำทิ่มซะก่อนพี่น้อง สำหรับนิรมนต์รสชาติไม่มันไม่ขมไม่อะไรนะ มันไม่ขมจ้ะเพื่อนๆ เคี้ยวลงไปนะโอ้โหพี่น้องบางกอนี่ เฮ้ย เคี้ยวลงไปนะเหมือนกันกับผักกระเฉดอะเพื่อนๆ ตอนนั้นกินกับขนมจีนก็อร่อยลวกก่อนนะเพื่อนๆลวกกินกับขนมจีนนะ สุดยอด เสื้อใส่เลยไหมเราวันนี้เยอะมาก เราต้องเก็บนะเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวมันแก่ แก่เรา จะเก็บไม่ได้นะเพื่อนๆ รีบเก็บเลยช่วงนี้กำลังยอดอ่อนๆงามๆ เดี๋ยวหน้าหนาวมาเราไม่มีผักกินเพราะมันขึ้นปีละครั้งไปไวมาไวมากผักเนี่ย กินกับขนมจีนก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อนี่ละมุนลวกกินเบิ่งมันโอ้ แซ่บคัก แล้วก็ใส่กอได้ก่อนพี่น้องเออ โอ้ยเงา คุณเหยียบมันก็มี มัน โผล่มาพี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้ยเห็นมันเหยียบมันโอ้ยขอโทษหลายๆลูกเอ้ย ยามมันมีกินนะเก็บไว้กูอย่างเลย มันอ่อนคักพี่น้องเอ้ย เก็บเด้อค่ะ ใครคิดว่านี่ละมุนเก็บไปเห็ดหยังเก็บไปไว้กินนี่ละค่ะเอาไว้กินยามหนาวพี่น้องเอ้ย ยามหนาวมามันดุน ที่นอร์เวย์มันหนาวหนาวนานพี่น้อง หนาวนาน พักกันก็ออกปีละเทื่อนึง เก็บไปแบ่งหมูน้ำแหน่แหละ ถอดเสื้อใส่แล้วบ่เฮาพี่น้องมือเนี่ยมันหลาย ก็จะเอากอได้ก่อน เก็บค่ะเก็บพักขึ้นปีละเทื่อ มาท่านกับท่านมาบ่ท่านกับเท่าปะหัว ไปถามนินมนต์เก็บไปเห็ดอย่างลวงลายเก็บไปเข้าตู้แช่นะคะไว้พี่น้องเอ้ย ยามหนาวมามันมีผักกินผักอยู่นอร์เวย์มันแพง อย่างอื่นก็มีกินอยู่ดอกว่า อันนี้มันรสชาติผัดน้ำมันหอยแล้วมันแซ่บพี่น้องเอ้ย สำหรับดีน้ำมันเด้ มันกรุบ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 นะ โอ้ ดึงบุขึ้น ขนาดลกไปเลยได้เนี่ย น้ำมันนี่ เออ มาเจ้ากอได้ก่อนพี่น้อง ก็เต็มเลยได้พี่น้องเอ้ย โอ้ เดี๋ยวสิไปหาถุงหาโป๊ะหาหยังในรถมาเก็บใส่กับพี่น้องเอ้ย อ่อนๆแบบนี้พอดีแซ่บ ยามมันมีกินมาเนี่ยโอ้มันพี่น้องกำไหมโอ้ เดี๋ยวนี้เรามันสิกำให้เบิ่ง นะกระเบิ่ง โอ้ โอ้ย ว้าวเด้อค่ะยิงมาเนี่ย <laughs> ยิงนะ ไม่ได้ยิง อืม อ่อนซอดพี่น้องเอ้ยเบิดคำบรรยายเลยมันนี่ไม่แต่อวบอวบอันๆเลยมันนี่ อุลัวอุลัว โอ้ยสิถอดเสื้อใส่ซะดอกมันนี่ คุก็เต็มเลยพี่น้อง มามาเก็บน้ำกันม้วนคักๆนี่มือนี่ ม้วนหลายอย่าดราม่าแท้ มันก็จะอึดจะอยาก มาดับดอกเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ตรงกลาง โอ้ย คุณน่ะกอนี่ก็ได้โอ้ย เก็บตัว พักปีละเทื่อพี่น้องมันสิบ่มีกินยามหนาว ว่าวกไปวนมา ผู้ใดบ่มักก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อกระโดดข้ามนี่ละมุนเลยก็ได้จ้ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกการติดตามนะพี่น้องเนาะ นิรมนก็ บางคลิปกับปรับปรุงเนี่ยบางคลิปกับเบ้าหลายพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆหลัวมันเนี่ยคนนะเอ้ย นะ โอ้งามค่ะ โพดโพบักโมบักแตงผักกูดบนนี้เบิดคำบรรยายเลยจ้ะกีบใหญ่ๆอวบๆเลยพี่น้อง งามค่ะ สิเก็บหักหักหักไว้กองไว้สิไปเอาหาอย่างในรถมาใส่พี่น้องหลายโพดโพสิถอดทดเสือเก็บเลยในมือนี่ งาม อืม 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 เป็นผู้พี่น้องเออ นี่เด้อ เออเป็นกำหวบกำหวบนะเพิ่นสะใจเพิ่นมาเนี่ย อืมฟังเด้อฟังเสียงฮักเด้อ หวาน พี่น้องเอ้ย สองกำสามกำ สองกอสามกอไม่ว่าพิษคุณนะ <laughs> เต็มคุเลยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวถอดเสื้อเก็บเลยอันนี้ก็ สิเต็มคือกันพี่น้องเอ้ยหลายโพดโพดบักโม่บักแตงหมดคำบรรยายดอกมือนี่ งามค่ะ